ครับผมสวัสดีครับผมแอร์จากช่อง Air Backpacker ผม ก็หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันนะผมก็ช่วงนี้ผม ป่วยนะผมไม่สบายนะ ก็ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ไอหนักมากครับผมวันนี้ก็ยังไม่หายนะยังคันคออยู่ครับผม ก็ <coughs> ขออภัยฮะ วันนี้เนี่ยก็มีโอกาสนะครับเข้ามาในป่าเนาะผมว่าจะมาเดิน ดูพวกต้นผักหวานเนาะก็มีพี่ๆถามมานะครับว่าผักหวานเกิดหรือยังเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าสภาพต้นผักหวานที่ ผมเคยหาเนาะ ตอนนี้มันเป็นยังไงนะผมมียอดใหม่หรือยังนะครับไปเสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีนะวันนี้เนาะเพราะว่า <coughs> ผมป่วยนะผมไม่สบายนะ ไปโอเคเดี๋ยวเดินดูดีกว่านะครับตอนที่ผมมานี่เป็นเวลา บ่าย 2ครับผมก็ เป็นการเดินป่าช่วงบ่าย 2นะวันนี้ผมมาคนเดียวครับไม่มีใครเลยในป่านะผม ไปเดี๋ยวก็ไปดูพร้อมกันครับผม นี่ครับผมสภาพป่าตอนนี้คือแห้งแล้งมากๆนะครับ พวกใบไม้นี่หล่นเต็มแล้วนะครับผม ก็ อีกเดียวนะครับจะเกิดไฟป่าเนาะ ครับ หลังจากที่ไฟป่าเกิดนี่ผักหวานเกิดแน่นอนครับแต่ว่า ช่วงนี้ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะผม แต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีนะครับ นี่เห็นไหมฮะอันนี้คือต้นผักหวานนะผม นี่ยังไม่มียอดใหม่นะผมมีแต่ใบแก่นะครับ นี่ครับผม คือปกติต้นนี้เนี่ยยอดเยอะมากนะผมแต่ว่าตอนนี้คือ มีแต่ใบแก่ครับยังไม่มียอดอ่อนเกิดใหม่นะผม น่าจะต้องรอให้ใบชุดนี้มันร่วงนะผมแล้วก็จะเกิดใบใหม่นะ อาจจะต้องรออีกสัก 2-3 เดือนครับ โอ้โหต้นนี้ตายแล้วผม แล้วก็ นี่นะ มียอดใหม่ นี่ <laughs> ยอดเดียวครับผมนี่มันตายนะฮะ นี่ครับไม่มียอดเลยนะ ป่าผักหวานป่านี้ก็คือเป็นป่าที่ผมมาหาในช่วงปีที่แล้วนะผม นี่ครับผม อันนี้เป็นยอดที่เกิดน่าจะเป็น ช่วงเดือนก่อนครับแต่ตอนนี้มันแก่แล้วนะ อันนี้ต้นผักหวานนะครับ เป็นต้นเล็กนะ นี่ป่าใบไม้เยอะมากครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าแล้งเต็มตัวครับผม นะครับ อันนี้อีกต้นนึงนะ ผักหวาน นี่ยอดนี้แก่แล้วครับผม เวลาเดินนี่ก็ต้องระวังครับใบไม้พวกนี้มัน จะมีพวกงูกระปะเนาะที่มันกลมกลืนกับใบไม้นะผมอันนี้ต้องระวังมากๆนะครับผม เนี่ยผมอันนี้เป็น หน้าผานะครับ เวลาเดินบนใบไม้ต้องระวังเนาะเดี๋ยวลื่นตกหน้าผานะครับ นี่ข้างหน้านี่ก็ต้นผักหวานผมไม่มียอดใหม่เลยนะ นี่อย่างต้นนี้ผมในช่วง ฤดูก่อนเนาะผมเก็บได้เยอะมากครับต้นนี้นะ เป็นทรงพุ่มนะครับ ต้นผักหวานต้นจะไม่ใหญ่มากนะตรงนี้นะ มันไม่ค่อยมีต้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องตัดลงตรงนี้ผมนะใบไม้แห้งเยอะมากครับ ต้องระมัดระวังเนาะเดี๋ยวลื่นนะผม ต้องระวังลื่นแล้วก็ระวังงูด้วยผม นี่นะลักษณะของใบผักหวานครับ มันก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้ผม เนี่ยผมพวกกอหน่อไม้ได้อยู่นะ หน่อไม่มีครับช่วงนี้ หน่อจะมีแค่ช่วงหน้าฝนเท่านั้นนะครับ โอ้ตรงนั้นก็เป็นต้นผักหวานนะผม ไม่มียอดนะ ไปเดี๋ยวผมพาลงไปดูตรงลำธารเก่าฮะ ช่วงนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีน้ำนะผม น้ำน่าจะแห้งหมดแล้วนะ ด้านหน้านี่เป็นลำธารนะครับ โอ้จริงด้วยฮะ น้ำแห้งหมดแล้วนะครับผม ชุบ นี่ครับสภาพป่าช่วงนี้นะ น้ำยังมีนิดหน่อยครับ โอ้ด้านล่างแล้วก็ นี่นะ ยังพอมีน้ำขังนิดหน่อยฮะ ให้พวกสัตว์ป่าได้กินนะผม นี่เป็นต้นผักน้ำนะครับผม ผักน้ำรู้สึกว่าไม่มียอดนะครับ นี่นะช่วงนี้ไม่เกิดยอดใหม่ครับผม มีแต่ต้นนะ นี่น้ำเหลือนิดหน่อยครับ แต่ว่าด้านบนก็อาจจะขุ่นหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำนิ่งนะครับ นะส่วนหน่อไม้นี่ ผมว่าคงไม่มีนะผม นี่ช่วงฤดูก่อนหน้านี้ผมก็มาเก็บผักหนามนะผมนี่นะ ตรงบริเวณนี้ต้นผักหนามเต็มเลยนะครับ นี่ มีผักหนามแล้วก็หน่อไม้ครับผม ในช่วงหน้าฝนนะ นี่ผมคิดว่า อีกประมาณ1 เดือนตรงนี้แห้งหมดนะครับ จะเหลือแต่ทรายนะ นี่ครับ ต้นผักหนามนะผักหนามเป็นพืชตระกูลเฟิร์นครับสามารถกินยอดได้นะผม นี่นะหน่อไม้ก็ไม่มีครับ ไปเดี๋ยวผมกลับขึ้นด้านบนดีกว่า นี่ผม ต้นผักหวานนะ ก็ มียอดอยู่ครับนี่นะแต่มันไม่ใช่ยอดอ่อนนะผม มันเป็นยอดที่ออกมาแล้ว น่าจะสักเดือนหนึ่งนะครับ ผมจำได้ว่าช่วงปีที่แล้วที่มาหาเนี่ย ตรงนี้มีหลายต้นนะครับแต่ว่า มันอาจจะตายเนาะ พวกต้นเล็กๆนะครับอาจจะตายนะ นี่ไม่ค่อยเห็นนะครับผม มาเดี๋ยวผมพาแวะมาดูตรงนี้ครับผม ตรงนี้เนี่ย ในช่วงหน้าฝนนี่เป็นน้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยมากนะแต่ว่า ตอนนี้คือช่วงหน้าแล้งนะผม ช่วงหน้าแล้งก็ นี่ครับสภาพก็อย่างที่เห็นเลย น้ำแทบไม่มีนะผม นี่ครับก็ยังเหลือน้ำที่อยู่ในแอ่งแบบนี้ครับผม นี่นะยังพอมีสัตว์ป่ากินบ้างครับ แต่ว่าเหลือไม่เยอะแล้วนะ นี่แอ่งนี้เป็นแอ่งใหญ่ผม ในน้ำก็จะมีพวก แมลงต่างๆผม ปลาก็น่าจะมีนะแต่ว่าเป็นปลาตัวเล็กนะครับ นี่นะบางแอ่งก็ขุ่นมากครับผม มันขุ่นเพราะเป็นน้ำนิ่งนะครับ น้ำนิ่งแล้วพวกใบไม้พวกอะไรตกลงไปผม โอ้มีปลาครับโอ้มีกบ เมื่อกี้กบตัวเบ้อเริ่มเลยครับ มีทั้งกบทั้งงูนะ โอ้โห นะครับแต่น้ำมันขุ่นไปนะผมไม่กล้าลงไปงมนะผม นี่นะครับ สภาพป่าแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ย ถ้าจะหาน้ำก็ต้องมาหาตาม ลำธารเก่าแบบนี้นะผม เพราะว่าถ้าหาตามพื้นที่ธรรมดาเนาะแบบนี้ครับดูสภาพต้นหญ้าผม เห็นไหม สภาพต้นหญ้าต้นไม้ยังแห้งหมดนะครับ นี่ ลำธารเก่าก็แทบจะไม่มีน้ำผมนี่นะ คือปกติช่วงหน้าฝนนะตรงนี้คือจะเป็นน้ำไหลผมเป็นน้ำตกสวยมากนะ แต่ว่าตอนนี้หน้าแล้งก็อย่างที่เห็นเลยครับ วันนี้ก็ พามาดูเนาะหลังจากที่ไม่ได้พามาเนี่ยตรงนี้เนี่ย โอ้โหนานมากนะครับผม ผมมาล่าสุดตั้งแต่ช่วงที่เป็นหน้าฝนนะตอนนั้นน้ำยังแรงมากครับ โอเค เดี๋ยวผมขอนั่งพักก่อนครับผม ผมยังรู้สึกเหนื่อยนะเพราะว่าผมไม่สบายนะผม จริงๆวันนี้ก็ไม่ควรมาเข้าป่าไม่ควรมาขึ้นเขานะ <coughs> แต่ว่าไม่มีคลิปลงเนาะก็เลย มานะผมเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันละ เดี๋ยวมันจะขาดตอนนานเกินไปผม นะก็มา นั่งพักตรงใกล้แหล่งน้ำนะผม นะถ้าผมไม่ป่วยผมจะลงไปแช่นะครับ นะน้ำน่าจะเย็นนะผม ผมป่วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ ปวดหัวทั้งวันเลยนะผม ปวดหัวแบบตุบตุบตุบเลยนะ ไม่ไหวครับกินยาแล้วก็นอนนะเมื่อวาน ก็ช่วงนี้พักผ่อนน้อยด้วยเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับผมก็สำหรับพี่ๆก็อย่าลืมนะผมฝาก ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะผม เดี๋ยวจะป่วยเป็นผมนะป่วยเป็นผมโอ้โห ไม่ไหวนะผม <coughs> คลิปก็ไม่ได้ทำนะป่าก็ไม่ได้เข้านะครับ มันก็ ลองมาดูเนาะลองมาดูพวกต้นผักหวานก็สรุปว่าผักหวานเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีนะผมยังไม่มียอดนะ ก็น่าจะรออีกสักประมาณ เดือน2เดือนนะผมเดือน2เดือนน่าจะเริ่มมียอดแล้วก็ต้องรอให้ มันแห้งแล้งกว่านี้แล้วก็ต้องรอให้ฝนตกนะเพราะว่าตอนนี้คือฝนมันทิ้งช่วงมา โอ้หลายเดือนนะผมก็ช่วงนี้ต้นไม้เริ่มแห้งครับในป่านะ ต้นไม้เริ่มแห้งอีกเดี๋ยวใบไม้พวกนี้มันจะร่วงหมดนะผม ก็จะเป็นป่าโล่งๆเนาะแล้วก็จะเกิดไฟป่านะครับเกิดไฟป่าก็ ต้นผักหวานจะเริ่มเกิดนะครับผม ก็ช่วงนั้นเดี๋ยวจะค่อยเข้ามาหาผักหวานเนาะช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้หานะครับ <coughs> บางคนก็อาจจะถามนะว่าช่วงนี้เนี่ย ในป่ามีอะไรให้หาบ้างเนาะ ก็ช่วงนี้นะครับมันก็ แทบจะไม่มีอะไรให้หานะถ้าเป็นป่าหน้าแล้งครับอาจจะมีการล่าสัตว์บ้างเนาะแต่ว่า ช่องผมไม่ได้ล่าสัตว์นะก็เลย ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับแนวนั้นเนาะ พวกผักก็อย่างที่บอกครับผักหวานยังไม่เกิดเนาะพวกลำอีลอกอะไรแบบนี้ยังไม่มีนะผมก็ต้องรออีกสักเดือน2เดือนให้ ฝนตกเนาะมันจะมีพวกหน่อไม้ด้วยครับหน่อไม้หน่อเล็กๆนะ ก็ต้องรอฝนตกก่อนนะครับผม วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆนะผม หายใจไม่ทั่วท้องนะไม่รู้ว่าป่วยเป็นอะไรผม ไม่รู้เป็นไข้หรือว่าเป็นโควิดนะ <laughs> ไม่มั่นใจนะครับ นี่ ธรรมชาติก็สวยงามเช่นเคยครับถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะไม่มีน้ำนะ ในช่วงหน้าฝนตรงนี้สวยมากครับ เป็นธารน้ำตกไหลลงมานะครับผม นี่ครับดูลักษณะต้นไม้ฤดูนี้ผม ทิ้งใบหมดแล้วผมอันนี้มันไม่ได้ตายนะมันทิ้งใบเฉยนะ ก็อีกเดียวครับช่วงที่ ฝนตกมานะครับผมฝนตกเนี่ยมันจะเกิดยอดใหม่นะเป็นยอดสีแดงครับสวยมากนะตอนนั้นนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ก็เหลือแต่กิ่งก้านแบบนี้ผมเพราะว่าใบมันร่วงหมดนะครับ โอ้ผมมาเจอรังมดครับผม ชุบ นี่นะ รังมดแดงครับผม น่าจะมีไข่ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการแย่ไข่มดแดงมาผมอันนี้ก็เลยถ่ายรังมาให้ดูนะครับนะ รังมดแดงจะลักษณะเป็นแบบนี้ผมมันก็จะเอาพวกใบไม้เนาะแล้วก็ ทอเส้นใยครับผมให้มันเป็นรังแบบนี้ครับ น่าจะมีไข่ด้วยผมนะฤดูนี้ก็เป็นฤดูที่ มดแดงกำลังจะไข่นะ ก็จะไข่ตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงช่วงหน้าฝนนะครับผม นะ ส่วนนี้เป็นต้นหนามแท่งครับหนามเยอะมาก โอเคสำหรับ EP นี้ก็น่าจะเป็น EP สั้นๆของผมก็พาเข้ามาดูเนาะพวกต้นผักหวานครับว่าสภาพต้นผักหวานตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงเนาะแล้วก็ สภาพป่าเนาะสภาพป่าก็เริ่มแห้งแล้งนะครับผมอย่างที่ผมได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวเดินทางกลับไปพักผ่อนครับเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยแล้วผมไม่สบายนะผมไม่สบายมา 2-3 วันแล้วก็เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะคลิปนี้ก็เป็น EP สั้นๆคั่นเวลาแล้วกันนะผม ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ